สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมช่องครูวุ่น Channel นะครับ วันนี้ มีงานผ่าเครื่องนะครับ พอดีไปได้เครื่องสูบน้ำ ดีเซลนะครับ เครื่องสูบน้ำดีเซลหัวฉีดนะครับ จากร้านขายของเก่า มารื้อดูแล้วนะครับ พบว่า เครื่องลูกสูบนะครับหลวมนะครับ วันนี้เลยทำการเปลี่ยน แหวนใหม่นะครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ลองติดตามกันดูครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงกับการประกอบเพลาลูกเบี้ยวครับ ประกอบเพลาลูกเบี้ยวนะครับ เราก็ต้อง ดู mark นะครับ mark ตรงฟันเฟืองตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ตรงฟันเฟืองก็จะมี mark ตรงเพลาลูกเบี้ยวก็มี mark ฟันเฟืองก็มี mark นะครับ เราก็หมุนหา mark นะครับ ให้ตรงกันนะครับ นี่ครับฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก็จะมีจุดเล็กอยู่นะครับ เราก็ให้ตรงกันกับไอ้เพลาลูกเบี้ยว mark ฟันเฟืองเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับดูอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงกันแล้วเนาะจัดระเบียบนิดนึงครับ ครับตรงแล้วนะครับการใส่ mark เพลาลูกเบี้ยว ต่อไปก็เป็นการใส่ฝาสูบครับ <coughs> โดยเอาด้านที่เป็น หัวฉีดตั้งขึ้นบนครับ มันจะมีพินล็อกอยู่ มีน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับ ให้เลือกตัวที่ สะอาดไปข้างในครับ สกปรกไปข้างนอกครับ ครับเอาฝาสูบไว้แล้วก็ประกอบ ต่อไปก็เป็นการประกอบชุดกระเดื่องวาล์วครับ ใช้มันเป็นชิ้นล้างนิดหน่อยครับ ล้างให้สะอาดนะครับ กระเดื่องวาล์วก็จะมี เหล็กกระทุ้งนะครับเหล็กกระทุ้งวาล์วนะครับ มันมาจากเพลาลูกเบี้ยวข้างล่างนะครับ ใส่ให้ลงล็อกนะครับคุณผู้ชม มีล็อกของเหล็กกระทุ้งวาล์วครับ นี่ก็จะเป็น ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ